ตู้ว่าจะดิ
กันว่า เขาบ่แลจากท่ากระทาอยู่หันนั่น
เบ้ยเขาสิกินตำบักฮุงข่อยยังตำบักฮุงอยู่เนี่ย
เออตำโลด
เด้
ชอบ
สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบ้อทุกท่านเนาะบ่ว่าจะเป็นทางฝั่งลาวหรือว่าฝั่งไทยและต่างประเทศกันยินดีเข้าสู่ช่องของสนุกสลาวคือเก่าอีกแล้วเนาะ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อทางช่องสนุกก็ได้เดินทางมาหาป้าบุญโหมเพิ่นคือเก่า ทางสนุกมาในมื้อนี้ก็มีของฝากของต้อนเพิ่นเนาะก็คือซื้อกระปุ้น มาเฮ้อเพิ่นต่ำสู้กินพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมีแม่นว่าทางสนุกใช่ผู้เฒ่าเด้อก็คือทางสนุกต่ำมีเป็นพ่อแม่พี่น้อง กายานมีถือปะทีมงานเนาะ จิน้อยเพิ่นว่าตำมีแสบติเตียนทางสนุกอ้างก็ไปเบิ่ง ป้าบุญโฮมตำกระปุ้นพ่อแม่พี่น้องโซซีมือเนาะโดย สบายดีเด้อป้าบุญเด้อ
เออสบายดีสบายดีพ่อบ่ เอาเผ็ดๆบ่
เจ้าหมักเพชรบ่จ๊ะ
ฮะ
เจ้าหมักเพชรบ่
เออเผ็ดๆเนี่ยมันจังแซ่บ
เอาเพชรแล้วตามสบาย
อืม
มื้อนี้ก็มาสู่ซีมือ เบิ่งป้าบุญโฮมตำ มาหุง
ตำ อืม
มีแม่นใช่ผู้เฒ่าเด้อพ่อแม่พี่น้องสนุกตำมีเป็น <laughs>
<laughs> น้ำตาลไม่ใส่พุทธน้ำตาล
กินอยู่เหินเพิ่นไม่ได้หมู่
โอ้ยกินได้หลายคนมันจึงค่อยแซ่บ
แม่นแล้ว
ข่อยมักกินได้หลายคน
จงไว้ให้เพิ่นพอตู้
เราก็มักกินหลายคนได้บ่แม่นเราบ่มัก
แม่นบ่หวานเนาะ หวานเนาะมะฮุงนี่
เออก็ยังว่าเป็นหวานๆพลอยๆบักฮุงอัน
แม่น ผู้บอนไว้สะพอตู้พ่อแม่พี่น้อง เสือกระโบกไว้เอากับตะปูหัด
อืม อันนี้ก็เอากระตาหน่อยก็เอามาใส่ถ้วยค่ะบ่ขอบ
เสือโบงไว้เนาะ
เออใส่บวงบ่ขอบ
สบาย มีครอบมันก็ยาก
อย่าหัวเพื่อน
ประบุญซานเป็ดอันนี้นะเอาจากซ้ำอันนี้มาเสืออันนี้เนาะ
ใส่
กระตานะ
ใส่หยังเจ้าวะ
อ้าวเฮาก็เสื้อถ้วยเสื้อเทพเสื้ออันนี้เฮานี่แหละเกลือเป็นหนูเฮาเนี่ยกระปุกเกลือเป็นหนูเฮา เฮาก็มาซื้อ ยามมื้อเช้าก็ลุกแต่เช้าบ่ประบุญหรือว่าซอยผู้จังลุก
6 โมง
6 โมง
อืมหกเทื่อก็6 โมงปลายมันไม่ค่อยสินี่
อยู่สองเท่าเนาะ
โอ้ไม่ค่อยสิฟ้าวไปไสข้อยอยากลุกยามใดข้อยก็ลุกข้อยบ่อยากลุกข้อยก็นอน
มีแม่นได้รู้น้อย สวายผู้ยังกินข้าวกินน้ำเนาะ
ลุกมาก็เสียบน้ำพอตู้แล้วกินกาแฟแล้วก็แล้ว บ่ได้
เพื่อเราจะได้กินข้าวเนาะกินกาแฟเฮาล่ะ
กินข้าวกับ9 โมง8 โมง9 โมงพู้นจึงได้กิน แม่นสิเนี่ย
บ้านนั้นเองคือมีคนตายเนาะทางไกลมาผู้
ใช่ แม่นบ่
แม่นใกล้ตลาดนัดนะ
จักเด้
ใกล้วางหืนพี่น้องของประตูนั้นถัดมานะ
บ่
แม่น เห็น คนเต็มอยู่ว่ะ
โอ้
คิดว่าประตูสิไปอยู่บ่ว่าพาทีมงานมาหา เอาว่าเดาไป
ดูกันเลย
โทรหาเบากำไผว่าประตูอยู่ว่ะ
แล้วขอบกระตามื้อเช้า
อืม ประเดะนั่นเพิ่นเอ็ดเองบ่ปลาบุญหรือว่าซื้อ
ปลาแดกพอดองแล้วเอามาให้
อืม อืมโทรศัพท์ดังเลย
พอตู้ว่าจะดิ
ไอ้กันว่า เขาบ่แลจากท่ากระทาอยู่หันนั่น
บ่ย
บ่ได้เมื่อ
เขาสิกินตำบักหุ่งข่อยยังตำบักหุ่งอยู่เนี่ย
เออตำโลด
นี่ เด้
ตำชาติเรากินน่ะ
เออ ก็เจ้าว่าถ้าเจ้าอยู่เออ
อาโก <laughs> อืมนอกกำลังวาน เพิ่นโทรหาบ่ แนวนี้บ่
ว่าแต่ไป
อืม คือว่าแล้วเนาะพ่อตู้เพิ่นก็เคยมีตำหนิเนาะป้าบุญเนาะ
เออเราก็เคยเนาะ
ก็ คนที่ปั้นเพิ่นก็แบบว่าไม่ได้เบิ่งเนาะ
บัดนี้มาปั่นมาอีหยังอีกเราก็แห้งระแวงที่
แม่น ทางทีมงานก็เป็นกำลังใจให้เพิ่นอยู่เนาะแบบว่ามาปั้นกับมาปั้นคนเฒ่าคือกัน
โอ้ย
เพิ่นผู้หนุ่มเนาะเด็กน้อยปั้นคนเฒ่าอยู่คนเพิ่นก็เคยมีตำหนิแล้วเพิ่นก็
เพิ่นก็เคยแบบว่ามีผู้ ไผมาก็ไปไผมาก็ไปสินะเราก็แฮ่งคิด
แบบว่าเพิ่นไปแบบนี้แล้วแหละปะเฮือนไว้เพิ่นมาเพิ่นเห็นหมีหั้นนะ
เราก็แฮ่งคิดที่บัด
คิดหั้นแล้วว่า เป็นพี่เด็กก็คิดแล้วเนาะ มะนาวเอาในกกมันบ่นี่ บ่ประบุญ
อืม
อืม แม่ยะชื่อเนาะ
บ่ยมาบอกเขาดังนี้ตน
เจ้ามันไม่ได้ขีดมันเด้ คันเจ้ามีหับนี่ได้ซะ มีหับโทรศัพท์นี่
โอ้ยบ่ฮับก็ดอกก็โทรอยู่หั่นแหล้ว
อืม
แล้วก็โทรจนเจ้าฮับพู้นแหล้ว มื้อนั้นข้อยปาโทรศัพท์ไว้แล้วยังโทรจนฮับ ข้อยเฮ็ดเวียกข้อยบ่ทันได้หนีเลาเมื่ออันนั้นเราก็ยังโทรจนฮับ
เมื่ออยู่เด้อ
เมื่อสิโน
อืมไปตลาดซิโนก็โทรบ่
โทร เราโทรกว่า
อืม <laughs> เนาะ เพิ่นยันป้าบุญหนีป้า
<laughs> เดี๋ยวเคยเลยเนาะ
ก็มีนี่ดอกเนาะป้าบุญเนาะ10ยานี20ยานีก็ขอเพิ่นมาแล้วเฮาก็จังเว้ากันคักแน่เนาะ
เออมันผิดมันแม่นเฮาก็จังเว้ากันน่ะเว้ย ของจังซี่
แม่นแหละ อันนี้เพิ่นว่าขึ้น
ไปนำกันเอ้ยสิไปลองๆโลดมันก็บ่เป็น
โดย ก็อีต้นเพิ่นแล้วเพิ่นก็เฒ่าแล้วเนาะ
เราก็บ่แม่นเราว่าสิเว้าหยังให้เฮาผิดใจ
อืม
บ่แม่นว่าเว้าได้ตั้งแต่มื้อมาเราบ่ค่อยเว้าบ่ค่อยหายค่อยลิ้นดอกค่อยบ่ กินอิหยังก็ว่าอยากก็ว่าอยาก
อืม
ก็คือเราเว้าได้เราว่าข้อย บ่แม่นว่าเว้าดอกเราว่าข้อยหั้น บ่ทันได้เคยซื้อหมากซื้อพลูให้ผู้ใด <laughs> เอาสั่งเราแล้วเมื่อสิหนอกเซโนข้อยก็
เออ
เมื่อในเมืองซื้อหมากซื้อพลูเด้อพวกตู้สีเสียดแล้วก็ซื้อ
อืม เออซื้อมาบ่
เราบ่เคยว่า
ไม่ล้างบ่ซะกระปุ่นนะป้าบุญ
ล้างแล้วเว้ย อันนี้ดีดีดีล้างใช่นี่ เอาแบบบ่อยากเสียเงินน่ะเศร้าบ่ต้องเอา
แม่นแม่น ป้าต้องหอมเลยเนาะบัดนี้
มันบ่อึดดอกคนน่ะ
หอมแล้วป้าบุญบัดนี้อืม
ผู้ชายบ่ได้มีแต่มัน
อืม
ชนอีสังเด้
แม่นเก็บผักสีไปกินกับป้าบุญ
เก็บเถอะทักอันนั้นเนี่ย
นะ ผักไปเลย ผักบุ้ง
ผักโบก
อืม
แล้วหนูเก็บได้บ่
ยัง
ซิมดู
อืม
ใส่อีกบ่เพราะว่าใส่อีกจักหน่อย
อืมป้าบุญ
เนาะ ใส่แต่ปลาแดกเนาะ
ปลาแดกกับเกลือ
น้ำตาลใส่อีกบ่
เชื่ออยู่ป้ามาเพชรจะไปชื่ออะไรนี่นะ
<laughs>
ป้าต้อง
อันนี้
ป้าบุญ
ฮะ
ป้าต้องเนาะ
กระปนกับไม่เหรอคือแหงกระปนกับไม่
ป้าต้องไปชื่อมาแต่ชื่อเด้พ่อแม่พี่น้อง
หวยเมาหวยเมา
หวยเมาหวยเมา ป้าต้อง
พอเนาะสับนี่บ่
พอแล้ว ชื่ออีกหน่อยหนึ่ง
ว้ายบ่กินน้ำกัน
พาออกไปชื่อเด้เนาะพาไปก้นมันบ่บอกกำไผ่
ตาสั่งเนาะ
อืมเอ็ดชูกิจละปัด
สิกินสามคนมันสิแสบบ่นี่
แบ่งไว้ประตูน้ำเลย
แบ่งอยู่ดอกต้องแบ่ง หากว่ามันสิเบิดบ่ฮะ
เรื่องเบิดอะมันเบิดแล้วเฮาสามคนเนาะเบิด
เบิดบ่เออเบิดเบิดเบิดกินโลด
เบิด
ข่อยญาติบ่เบิด
อืมอืมอืม
เข้ามา
นี่เด้อเซอร์นี่เด้อ
โอ้ใส่หันโดดบ่
แมนเซอร์ล้น
ปัดคักคักบาดนี้
อันนั้นทางเฮาลงไปเก็บผักเธอก็เด้อ
เออ
เก็บเอากำหนึ่งเนาะ
เอาโดนะเอาสมัครนี่แหละ
ไปก็เด้อไปเก็บผักท่าก่อน
เก็บไปเก็บ
ไปก่อน
แล้วเฮาบ่มากกว่าได้ตามพวกใส่กระป๋องกระปุ่นมันแบบมันมืนมันอย่างกันนะ
เก็บอันนี้ก็เด้อบานนี่ เก็บอันนี้ก่อน ป้าผักบงปลาบุญโหม เก็บก่อนบอกกับไผ่เอ้ย
เอาดูได้ ถ้าแบบ ต้มปลาบอต้มนั่นบอเออใครแน่
แม่นบ่
คันส่วนบะไหลต้องเอาบัดย่านนับ
<laughs> บ่เลยยาน้ำใด โอ้ ผักบงนี่กะ หยาบรีบบอกกับไผ่เอ้ย
อืม
<laughs> ผักบงหยาบบอกกับไผ่ เคยเห็นบ่นี่ผักบงหยาบ อันนี้ก็คือผักบงปลาบุญโหมปูเนาะป้าโตงามมารีพ่อแม่พี่น้อง สนุกเว้าเยาะบอกกับไผ่เนาะว่าผักบงหยาบ <laughs> เอาหน่อยนึงผักบงนี่กะ เก็บไปกินกับตำมะฮุ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตำกระปุ้นยุบ พอ ได้เติบพ่อแม่พี่น้องผู้ แล้วก็เด็ดผักชีก่อนผักชีเพิ่นก็งามงามเนาะผู้ เริ่มเยอะอัน เป็นไหนแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยป้าบุญก็จะได้แนวแล้วนี่ ได้เอ็ดแนว บอกกับไผมาคนเดียวบ่
แมน
ทีมงานได้จ้ะ
เขามีทีมงานนะ
<laughs> ผมมีทีมงานบ่
บ่มีบ่เคยมีหรอก
เขาเบานั่นได้จ้ะ บ่
บ่าวหยัง
เบานะมื้อนั่นแหละ
เขาแผดนะ
แม่น
เพิ่นยังค่าเมียนโต๊ะเมียนเต็นงานดองน้องสาวเพิ่นเมื่อวานนี่ เพิ่นเลยบ่ได้มา
งานน้องสาวบ่
แม่น
อืม ยางานแจกแล้วก็งานนั้นดองเนาะ
เออมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ก็มีอีกแล้วนี่
มีงานนั่นเลยอีนั่นนะ
งานดองหั่นแหละ
อืม
งานดองก็ต่องานบุญ
บุญที่ไรอีบัดนี้
บุญแจกบุญเฮือนหั่นแหละ
อืมหอนยามนี่แหล้วเนาะ
มีดุยามนี่
หืม
ตลอด
อืม พอ <coughs> น้ำฮะนี่ล้างได้บ่ป้าบุญ น้ำในแอ่งนี่ล้างได้บ่ เออ ล้างแล้วพ่อแม่พี่น้องปุ่มเราได้พ่อแม่พี่น้องเพราะว่าเพิ่นก็เป่งน้ำใดเนาะ กินต่ำกับป้าบุญโฮม เข้ามาได้ไหม เข้ามากินต่ำ
มา
ประตูเพิ่นก็มีอยู่
พักเดียวเที่ยวเนาะ เจ้าของเราหนาวเด้
ยันแต่บ่าวคำไผเอาลง
เราบ่สนหดกับพัก
อันนั้น
เอาลงไปแล้ว
อยากหายไกลเคลียร์พักแน่
มาเด้อบัดนี้ลงมือแล้ว <coughs>
กะตาเฮาก็ท่วมไปบ่ทันได้เอาสัก
กินกิน
หัว
กินกินโอ้
กินกินกินนี่เขาพี่ยังเป็นติ๊บพุ่น
ป้าตัวไม่แป้วจังดีเลย
เออบ่แปวเด้อ มาเด้อมาเด้อกินสมบะคุงเด้อ
กิน กินส้มมะฮุ่งเนาะกินตำ
เบิ่งผมก็บ่ได้หอดหวี มื้อนี่ บ่ได้สนนำอีหยัง
เพราะว่า ไม่มีหมูกิน ไก่ชำเลือกก็มา
ก็แม่น
เห็น รุ่นใหม่ก็อยากได้โทรศัพท์กับป้าบุญเด้อ
ไม่ได้
รุ่นใหม่10 ล้านพู้
โอ้ยบ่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 เสียดายเงิน
มีได้เงินเนาะ
อืม
ข่อยละเสียดายเงิน
คือทางเฮาในแห้งนี่กล้องดำก็จำเป็นต้องใช้เพราะว่าเฮาไม่ได้มีเงินนะ
เฮ็ดได้ยูทูบเบอร์ก็กล้องขี้ร้ายยัน FC เพิ่นบ่อยากเบิ่ง
มีเบิ่งก็ ขออดเบิ่งนี่แหละเนาะ
เนาะ เฮาบ่มีเด้
อืม
งาม
เฮ็ดจะได้
เฮาไม่มี
แต่ดูข่อยซื้อว่า 12,000 13,000โอ้ยซักๆๆๆเสียดายเงินเพราะว่าซื้อแม่มันราคา2-3,000นี่ใส่
อืม
เนาะ ดีกว่า
อืม
ใส่อีจังแพงแล้วก็ เสียเงินเติมบัตรเดี๋ยวยังบ่ได้
อืม
อ๋อจงอยู่ถึงผู้ของเพิ่นน่ะ
เออเออแซ่บอยู่บ่ล่ะนี่
อย่าว่า
อืม
ครับครับ ประตูโทรมาหาอันป้าบุญ บ่แลเมื่อละบ่วะถามหาทีมงาน
บ่แลเมื่อแล้วบ่แล้วว่าตำจูบาแหลกินเด้อแล้วว่าบ่ทันได้เมื่อง่ายดอกแล้วว่า เขาบ่ทันให้มา
อืม
เอ้ยใครขอยอยู่ผู้เดียว
เฮ้ยเขาครับ
กินเยอะ
ใส่เขาได้มันจะบ่ฮ้อนท้องเนาะป้าบุญ
เมื่อเขายังเต็มจิ๊บอยู่ ไปกิน คนหนึ่งก็จะมื้อข่อยเพื่อม้าเพื่อ
แม่นแล้ว
แมว
เพื่อเป็ดเพื่อไก่เนาะ
มื้อว่านี่เจ้าของบ่ได้กินหนึ่ง มาเขาเพื่อที่ถ้วยหนึ่ง
อืม
เจ้าของไปกินพุ่น
อืม
โง่มามีแต่เกลือแต่หมา
มาก็ติดแล้วเนาะป้าบุญ ใหญ่แล้วเด้
เกลือเสาเกลือเด้เจ้า นี่งัวก็บ่เมื่อ3-4มื้อ
อืม
ก็คือว่างัวฟังความเจ้า
ฟังความเด้อ ฟังความป้าบุญนะ
บ่ฟังความจะได้ยามเช้าข่อยปล่อยแล้วข่อยบอกมันโง่มาขอกเด้อข่อยว่าบ่ต้องไป มันก็มาคู่มื้อคู่มื้อ3มื้อ4มื้อเลยเด้
บอกมันงัวพุ่นเนาะ
มันหูความเจ้าได้เด้ดาวะมันบ่ไปเด้อ
ประตูเราจะกินป่าเนาะบ่แรกเพิ่นว่า หนาวว่ะ
เขาก็ว่ากินขั้นตาว่าเห็นแจ่วหวานข่อยเฮ็ดไว้ว่าอันว่าเฮ็ดขั้นยุ่มยุ่มขั้นน่ะ
อืม
ข้อยคิดยาวแล้วข้อยก็เฮ็ดเนี่ยพัน เป็ดมันบ่เป็นตากิน
เอาลูกน้องยอมนะ
เพราะบามื้อช่วยกินปลานั่นว่า
หนาวได้แนวแม่ปะบุญนะเอานะ อยากสะบั้นนะ
อืม
มันถึกน้ำ
ผู้ชายจังบ่สบายกะเดะ
<coughs> เนาะ
เมื่อเช้านี่จน8 โมงเขาจังได้ลุก
อือหือ
แม่นบ่
เฮงหายก็ข่อยแล้ว
<laughs>
ข่อยดาว6 โมงแล้วข่อยลุกโลดข่อยมันนอนบ่หลับ
คือฝนตกลิ้นก็ได้หนาวแล้วแล้วเขาจะลงดำนา
แม่น
มันนอนบ่หลับบ่ว่าอีดี ฮอดยามลุกแล้วมันอยากลุกโลด แต่ว่ายอมรับเดี๋ยวนี้นี่นอนอีนอนคักนอนแน่นอนเป็นนอน
อืม
หนาวหนาวมื้อเช้าจนแจ้ง
มันหนาวมันแล้วนอนแสบเนาะคือว่า
แจ้งไหวพร้อม
กลางคืนเนี่ยบ่ นอนบ่ฮู้เมื่อสิ
ยามหนาวแจ้งไหว
อืม นอนบ่ฮู้เมื่อสิอยู่
เที่ยวลุกอยู่มัดคืนทางสนก
บ่ได้ลุกละ ฮอดยามได้จังได้ลุก
อืม
มา6 โมงเออลุกอยู่ ลุกอะไรไปแล้ว
อืม
เขา
แซ่บเนาะปลาบุญตำ
ผักบุ้งก็แซ่บเนาะ
อืม
ผักบุ้งก็งาม
พอดีกิน พอดีกินนะ
เดี๋ยวมื้อหน้าหั่น คือข้าวปุ้นมาแล้วก็ พันปลา เฮ็ดแจ่วหวาน
หาปลามเนาะ
กินพันปลานั่งซุ่มกันกิน
นัดแหละ เจ้าก็ยังนัดแหละตัวส่งคำ
อืมนั่งจังซี่ละ
เจ้าหันแล้ว มักนัดที่เฮาส่งคำ
ฮะ
นัดที่เฮาส่งคำเจ้า เอาแต่เลิกโดนเป็นเอาเหรอ
กันอันนัดแต่เช้านั่นแหล้วคันว่ากิน
ต้องเจ้าก็ต้องโทรหาเบาแลตั้งแต่4 โมงเพื่อเบาแลติง
<laughs> ซ้ำมาแดดสิตีงนะเจ้
เพื่อ เออ เพื่อเยอะนั่น
หนาวแล้วบุบ้านได้แล้ว
มาแล้วก็ เอาแต่เช้ากิน นั่งกินกันจังซี่ละ
ชาใจเฮาใหญ่ๆอะเหินประตูน่ะไปตั้งไว้พวก มาแล้วมันมอเลยเด้
เออ
เออเฮ้ยโค้ง
อ๋อ
เฮาจะยุบๆ
ข่อยมาเขาบ่ตุข่อยมาทางนี้ได้หอดไว้
เรื่องเลย
นั่นแหละมันมีทางเขาบนซื่อน่ะ
แม่นบ่
มีบ่
ข่อยว่าอืม
มีบ่
อืม
ลองบ่จักหน่อยเนาะ
หมู่บ้านนี่ข่อยมาทาง
ออกไปใช่นะออกไปโรงเรียนน่ะบ่
อืม มันมีทางเด้ทางบนอันนั้นเด้เขามา
อืม
อืมไป
อืม
หมู่บ้านนี่ข่อยมาทางนั้น
พอตู้พาหลัดบ่
อืม ข่อยมาทางนั้นนะหมู่บ้าน สบายมาก ก็แบบ เราพาลัดมาทาง คือหอดไว้เพราะมันไก่เนาะนี่เด้เนี่ยเห็นอยู่ในเขียงตัวนี้ ตัดเขียงเขา
อืม บอกกันไผเผาอยู่ช่วงใช้จะไปก้นมันอยู่
อืม
เพราะว่าเราว่าก้นมันเด้
คือแม่นฮะ
แต่คนละเราคนเดียวเนาะฮะเออเราก็
อืม แล้วมาบ่ได้เราฝ่าวหรอกบอกก็ใช่ เราสามารถ
หนึ่งมาเราพามาถ่ายคลิปสองมาเราอย่าไปซื้อเครื่องเพื่อมีเรา
อืม เนี่ยเราขายเครื่องมา
มา คือว่าได้ยินข่าวแล้วว่าเมเรามีเป็นรถจักรหั่นนะ
อืม
เอายังบ่เป็น
อืม ลูกเราเพิ่น มีอยู่แน่ประบุญ
อืม
ลูกเราอันไปเห็น
อืมคันนี้มันบ่มีผู้ซอยสองผัวเมียมันก็ยากแล้วเว้ย
แม่นกับอีกอย่างเพิ่นลูกผู้น้อยเพิ่นเข้าโรงเรียนแน่หั้นนะ
อืม
หาข้าวหาน้ำมาเขากินเด้แม่ตู้ก็ยังเฒ่า
จากหลายอย่างมันก็ยากคือว่า
แม่น
มันคือเฮาไปลูกเฮาอยากไปเฮาไปลูก
เริ่มเผ็ดแล้วบัดนี้
อืม อย่าสุเพชรได้
<laughs>
ป้าบุญว่าจะชุเพชรได้ครบเมื่อใดในเหินเรา ได้ครบมั้งเขาจะหนอมเขาสีมัดหนึ่ง
บักพริกเดี๋ยวสนุกคุณว่า <laughs> มาชื่อ
ถามมาไปชื่ออยู่ชื่อแล้วว่ะ
แล่นจะ สวยเมาเลย
หวยเมาแล้วว่ะ
ตลาดนัดสวยเมาแล้วคนเล็กมาเมื่อ10,000
อืม
ที่ผ่านบ่น่ะ
อืม
อืม คือลายเนาะ
อืม
อยู่ตลาด
โอ้ยหันมากินเพราะแห้งอะจนสิเบิดอ่ะ
<coughs> ลายลายที่พันนะ
ตัวเด้อตัวแห้งหันมีเจ้าของบ่อยาก
บ่คักเนาะ
พอตู้แล้วว่าบ่อยากตัวนั้นก็ซื้อตัวใหม่ น่ามัน
กินปลาบุญ มันน่าจุ่มมันดิ
ขี้คร้านดังไฟได้นี่ คันบ่คร้านดังไฟหันจี้สิ้นดอดกิน
มาเหรอ
สิ้นดอดมีอยู่ค่ะ คร้านดังไฟ
กินส้ม
อืม
ยากเอานะเจ็บกระเพาะเลยขอบคุณนะ
คือกันเนี่ย นี่เห็นบ่มื้อนั้นเจ้าในโทรพอกำไผซื้อยามาให้
อืม
อืม พอตู้เช้าแล้วก็จะฟ้องนำบัด
แม่นบอก
อืม เบิด
นำยังปะบุญ
ยา
ยาฮะ
ซื้อยานั่นปลาบุญ
อืม
ซื้อยาอันเป็นกล้องอ่ะ
ยาหยัง
อ๋อแอนตาซินฮะไม่แม่น ยาตัวเขาเล่าฮะเนาะ ยากระต่ายบินนะนะ
โอ้กระต่ายบินข่อยบ่ลง
มีลงบ่
อืม
แอนตาซินบ่ลง
มีแต่ อะดิโยมกับ
นั่นเลยอันนิยม
ออกซิบิลิน อีโน
นั่นเลยว่าอีเอ็นนิยม
ดิโยมมันนั่นเม็ดสีเหลืองๆนั่นเด้
ยาวๆใหญ่ๆนะ
บ่ มันเปๆนี่ เม็ดเหลืองๆนั่น
อืม
มื้อนั้นขอโทษให้พ่อกำไผซื้อมาให้ว่าเขาบ่ขายเป็นเม็ดเขาขายเป็นกระปุกว่าซั่น
อืมเจ้าก็เลยเอาเป็นกระปุกบ่
อืม แล้วเอาอีก